เรามองดูแค่นี้แหละกระบวนการผลิตของเขานะครับ ว่ากว่าจะได้มากับงานแฮนด์เมดผ้าขาวม้าดีๆ
ค่ะ เราจะได้มา
ทีละเส้นทีละเส้นโหแล้วแล้วมันมีทั้งหมดกี่เส้นครับประมาณ
ใช่ใช่ เป็นพันๆ
เป็นพันเส้นแล้วสอดทีละเส้น
ใช่ ใช่ ข้ามก็ไม่ได้ ซ้ำก็ไม่ได้
กว่าจะมาเดินค้นนะครับ
เป็น
เราก็ต้องเลือกได้แต่ละสีก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ ต้องทำลาย
อ่า
ต้องรู้ว่าลายกี่เส้นกี่ฟันผ้าขาวม้าที่ผ่านมาขายดีมาก
อืม
แต่ช่วงนี้ด้วยเศรษฐกิจ
ครับ
นิดหน่อย
เรื่องของคุณค่า
จะไม่ค่อยมีคนทำแล้ว
แต่ดีใจนะที่เห็นลูกพี่ลูกพี่ยังนั่งทำอยู่เนี่ย
ลูกสาว หัดไว้ ใช่
เดี๋ยวภาพที่ออกไปแล้วมีน้องผู้หญิงยังวัยรุ่นนั่งทอผ้านะคนที่เขาชอบอยากจะอนุรักษ์ไว้เขาเห็นเขาคงจะชอบปลื้มใจเนาะ
จ้ะ ใช่ จ้ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่อำเภอเลาขวัญนะครับ ซึ่งมีสิ่งที่ผมไม่คาดคิดว่าจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของผ้าทอท้องถิ่นนะครับ พอได้เข้ามาดูสถานที่ผลิตนะครับ ทีแรกก็คิดว่าเป็นเป็นบ้านเล็กๆนะ แล้วก็มีเครื่องทอเล็กๆนะ มีทอกันแบบของบ้านเป็นโรงทอที่ใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะครับ
ถ่ายต่อดิ
แล้วก็ที่เห็นน้องผู้หญิงกำลังทำอยู่เนี่ยก็คือเขาก็กำลังทอผ้าอยู่นะครับ ก็จะมีผ้าขาวม้า ผ้ามัดหมี่อ่าอันนี้คือเอ่อลูกสาวของเจ้าของนะครับ
ผ้าพื้น ค่ะ
ก็จะเป็นผู้ที่อนุรักษ์แบบนี้ต่อไป
ค่ะ
พาเดินดูข้างในก่อน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราลองแพนกล้องไปดูก่อนตอนนี้นะครับสีสันของเส้นด้ายที่เป็นจะเอามาทำผ้ามัดหมี่นะครับสวยงามอลังการมาก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้กำลังขึ้นลายผ้าขาวม้าหูสวยเนาะ
ค่ะ เขาเรียกเดินค้นกว่าจะเป็นผืนผ้าต้องต้องเดินให้ให้ได้ความยาวว่าว่ากี่กี่เมตร
ครับ
ร้อยเมตรก็ได้ห้าสิบผืนประมาณนี้
อันนี้ก็เรียกว่าอะไรครับไอ้ไอ้ตรงเนี้ย
ไม้รองไม่ให้มือแบบคล้ายๆไม่ให้ร้อนอะ
อ๋อ
บังคับบังคับเส้นได้เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อ๋อโอเคเวลาเราใช้มือเปล่าๆลูดไปมันร้อน
เนี่ยเออใช่ใช่
เราจะบาดมือได้
ใช่
กว่าจะมาเดินค้นนะครับ
เป็น
เราก็ต้องเลือกได้แต่ละสีก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ต้องทำลาย
อ่า
ต้องรู้ว่าลายกี่เส้นกี่ฟัน
อืม อันนี้เสร็จแล้วเรา
เสร็จแล้วไปสอดฟันหวีทีละเส้นน่ะ
ถ้าเสร็จแล้วมันจะเป็นไงครับพี่
นี่ไงขั้นตอนนี้อ่านี่ไง
อ๋ออยู่นอก อ๋อโอเค พอพอเสร็จแล้ว
แล้วก็
เดี๋ยวนะ
ใช่ใส่กระมังต้องมาเรียงเส้นเนี่ยนะต้องสอดทุกวันนะ
อ๋อ หมายถึงเส้นหนึ่งทีละเส้นทีละเส้น
ใช่ใช่
โหแล้วแล้วมันมีทั้งหมดกี่เส้นครับประมาณ
เป็นพันๆ
เป็นพันเส้นแล้วสอดทีละเส้น
ใช่ ใช่ข้ามก็ไม่ได้ซ้ำก็ไม่ได้
โอ้โห
ไม่งั้นผ้าก็จะเป็นทาง
พอตรงเนี้ยเสร็จนะครับเราจะได้มาเป็นม้วน
เสร็จค่ะ ใช่
อ๋อโอเค พอจากตรงนั้นเสร็จมาตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่น้องผู้หญิงเขาตั้งทำเมื่อกี้
ใช่ ใช่
อันนี้ก็ต้องมาต้องมาสอดอีกอะฮะ
หลายขั้น ใช่
สอดตรงนั้นเพื่อจะมัดเป็นม้วนพันกว่าเส้น
ใช่
แล้วก็ต้องเอาเป็นม้วนมาตรงนี้ แล้วก็สอดอีกพันกว่าเส้นเหรอโอ้โหอ๋อโอเคเอาใหม่เอาใหม่
เนื้อผ้าค่ะ
<laughs> ได้อีกทีนะอีกทีนะ
<laughs> อันนี้ อันนี้เป็นพันเส้จริง
อ่ะโอเคพอมาเป็นม้วนเสร็จนะครับมาตรงนี้ก่อน
ต้องมาเก็บเออนี่แหละ
มาสอดพันกว่าเส้นก่อน
ถูก ถูกต้องพอเก็บเขาจ้ะ
ปุ๊บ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 เสร็จยังไม่ได้ทอ จากนั้นมาทำกระสวยก่อน
อ่านั่นแหละถูกต้อง
อ่า อ๋อ ก็จะใช้ใช้หลอด
นั่นแหละ
เออแล้วใช้เวลานานไหมครับกว่าจะได้เป็นเป็นไอ้นี่ออกมา
รอดหนึ่งอะเนาะ
ครับหลอดหนึ่ง
ห้านาทีไหม
ประมาณห้านาทีต้องทำไม่หยุด
ค่ะ ใช่
ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะแล้วก็จะมาใส่ในนี้
แล้วก็พุ่ง ทอ
เนี่ยแต่อันนี้ก็คือใช้ไปแล้วนะครับเนี่ยทีนี้มันขนาดนี้แล้วก็ใส่เข้าไปอ่ะโอเคเนี่ยใส่คือใส่กระสวยเข้าไปแล้วนะครับนี่
ใช้แล้ว จ้ะก็กระตุกเขาก็จะวิ่งไปวิ่งมา
ดัน ดันไปดันมา ก็คือเราก็ต้องทำอย่างเงี้ยกระตุกไปเรื่อยๆแล้วก็ตรงเนี้ยก็ดันเหมือนดันให้มัน
ที่กระตุก เช่น <laughs> ผลักหนีเรื่อยให้เป็นเนื้อ
แน่นๆโอเคตรงนี้เสร็จก็ได้จะได้ผ้าแล้วเหรอครับ
จ้ะให้เป็นเนื้อผ้า ค่ะก็จะได้ตังค์
ก็จะได้ตังค์เออก็จะขายได้
<laughs> ใช่
<laughs> ก็จะขายได้นะครับเรามองดูแค่นี้แหละกระบวนการผลิตของเขานะครับว่ากว่าจะได้มากับงานแฮนด์เมดผ้าขาวม้าดีๆที่ทรงคุณค่าอันนี้เปิดมากี่ปีครับพี่ทำมากี่ปีแล้ว
ค่ะ เราจะได้มา สามสิบสี่ปีแล้ว
อ่ะพี่มาทางนี้
ทำตั้งแต่อายุยี่สิบสี่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูที่ห้องของผ้าทอที่ทำเสร็จแล้วนะ
ค่ะ อันนี้เป็นลายเป็นลายเอสอันนี้นานแล้วตั้งแต่ลาย
อ๋อเดี๋ยวลองเข้ามาดูใกล้ๆ
เจ้าฟ้าสิริวัลอ่ะอันนี้นานแล้วหน่วยงานราชการครู
อ่า
เขารณรงค์ให้ใส่ผ้าไทยทางกลุ่มเราก็เน้นฝีมือทอให้เนี่ยกว่าจะได้ด้วยความใจรักแต่ละคนนะเนาะ
ครับ
ไม่ได้ทอได้ทุกคนนะ
อืม
คนที่ที่ทอไม่ไม่เป็นก็จะไม่เป็นลาย
โอ้โห
คือทางกลุ่มเนี่ยต้องเน้นต้องต้องดูคนไหนที่มีฝีมือที่น้องเขาทอเมื่อกี้พื้นตรงนี้พื้นน่าจะไว
เออใช่ใช่ อันนี้คือง่าย
อันนี้ต้องจับลายจ้ะ
ไม่อยากจะนึกเลยว่าต้องว่าต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่กว่าจะได้มาสักผืนหนึ่ง
ไม่ได้ได้ง่ายเออ ใช่มันเป็นงาน handmade จริงๆแล้วต้องคนใจรักจริง
ตรงตรงนั้นมีเยอะเลย
อันนู้นผ้าขาวม้าจ้ะ ผ้าขาวม้าที่ผ่านมาขายดีมากแต่ช่วงนี้ด้วยเศรษฐกิจ
ครับ
นิดหน่อย
เรื่องของคุณค่า
จะไม่ค่อยมีคนทำแล้ว
เออใช่แต่แต่ดีใจนะที่เห็นลูกพี่
<laughs> ลูกสาวหัดไว้
ลูกพี่ยังนั่งทำอยู่เนี่ย
ใช่
เออรู้สึกดีใจมาก
เขาเรียนจบ คือฝึกให้ลูกแต่ก็ฝึกมาตลอดไง
ครับ
เนี่ยวิธีการเนี่ยเขาเป็นหมด
เดี๋ยวภาพที่ออกไปแล้วมีน้องผู้หญิงยังวัยรุ่นนั่งทอผ้านะคนที่เขาชอบอยากจะอนุรักษ์ไว้เขาเห็นเขาคงจะชอบปลื้มใจเนาะ
จ้ะ ใช่ จ้ะ
ว่ามีรุ่นหลังก็มาอนุรักษ์อยู่อันนี้เป็นกลุ่มทอผ้าบ้านเลาขวัญนะครับอยู่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับก็ถ้าอยากจะสนับสนุนนะสินค้าของไทยแท้ๆเลยพื้นถิ่นแท้ๆเลยอยู่ที่เลาขวัญนะครับเรื่องเกี่ยวกับคุณค่าทางจิตใจไม่ต้องพูดถึงนะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ บ้านเราขวัญ อำเภอเราขวัญ ค่ะ ไทยแท้ ไม่ต้องพูดถึงใช่
งานแฮนด์เมด นะครับมันเขาเรียกว่ามันอยู่มันอยู่สูงอะนะมันมันมองแล้วมันภาคภูมิใจมองแล้วมันแบบโอ้โห
ใช่ ทำด้วยใจ
ครับก็สนใจก็ลองโทรมาที่เบอร์นี้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ